เยาวชนคนเก่งกันบ้างนะคะ สมาคมอธิการบดีแห่งประเทศไทยได้เปิดเผย 8 รายชื่อน้องๆที่ผ่านการคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาในระบบแอดมิชชั่นประจำปี 2558 ด้วยคะแนนที่โดดเด่นเป็นอันดับต้นๆ น้องๆคนเก่งเหล่านี้เนี่ยนะคะเขามีเคล็ดลับความสำเร็จอย่างไร ติดตามจากรายงานของคุณอรปวีวงศ์วชิราค่ะ
น้องปรางนางสาวศิรดาไตรตรึงทัศนา นักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสอบได้เป็นอันดับที่ 1 ของประเทศในแอดมิชชั่นปีนี้ และเป็นคะแนนสูงสุดของคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย น้องปรางเล่าว่าเบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้เกิดจากการให้ความสำคัญกับการเรียนในห้อง ตั้งใจอ่านหนังสือและตั้งเป้าหมายการเรียนให้ชัดเจน ความมุ่งมั่นในความฝันการเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ ถึงแม้จะเรียนสายวิทย์คณิตมา แต่ความชื่นชอบการถ่ายภาพตั้งแต่เด็ก และคอยสังเกตมุมกล้องของภาพยนตร์ จึงทำให้ค้นพบตัวเอง
ก็คืออยากให้น้องๆเนี่ยค้นหาตัวเองให้เจอก่อนว่าอยากที่จะเรียนอะไรคณะอะไร แล้วก็ไปดูว่าคณะนั้นมหาลัยนั้นๆ ต้องการ requirement อะไรบ้าง ต้องการการสอบอะไรบ้าง แล้วก็ไปทำให้มันตรงจุดอะค่ะ เช่น สมมุติว่าคณะนี้มี requirement ว่าจะต้องเกิน 50 คะแนนเนี่ย 50%ก็คือไปดูจุดว่าข้อสอบออกหัวข้ออะไรบ้าง หัวข้อนี้ออกกี่ข้อ แล้วเราต้องทำให้ได้กี่ข้อถึงจะได้คะแนนผ่านเจาะจุดไปเลยอะค่ะ
เส้นทางความฝันสายนี้ได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่ ถึงแม้พวกเขาจะเป็นแพทย์ด้วยกันทั้งคู่ แต่ก็ให้ลูกได้เลือกในสิ่งที่รักและทำแล้วมีความสุข
เขาก็คงจะมีความสุขกับวิชาชีพที่เขาเลือกนะฮะก็หวังว่าเขาจะได้ประสบความสำเร็จแล้วก็เพิ่มพูนประสบการณ์นะฮะ ความรู้ใหม่ๆนะแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคม
ด้านน้องนโม นางสาวชลิพาดุลยากร ตัดสินใจครั้งใหม่จากการได้เรียนคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และรู้สึกว่าไม่ชอบ จึงลองยื่นคะแนนอีกครั้งในคณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่ง บนความฝันการเป็นนักจิตวิทยาการศึกษา เธอได้แรงบันดาลใจจากธุรกิจโรงเรียนของครอบครัว กับการให้ความสำคัญการเรียนการสอนที่มีความสุข ซึ่งจะส่งผลให้เด็กมีคุณภาพ และเป็นกำลังสำคัญของประเทศได้
เหมือนแบบเรียนรู้ที่จะเข้าใช้จิตวิทยาในการจะทำยังไงให้เด็กสามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ แล้วมันก็อาจจะรวมไปถึงเหมือนแบบมองไปถึงอนาคตของประเทศไทยอะค่ะ อย่างแอดมิชชั่นเนี่ยหนูก็จะแบบทำดูข้อสอบมันจนแบบรู้ว่าแบบมันออกประมาณไหนอะไรเงี้ยเลยค่ะ แล้วก็เอาข้อสอบเก่ามาทำเรื่อยๆเรื่อยๆ ตรงไหนที่ยังไม่ได้ก็กลับไปทบทวนเรื่องนั้น
ขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่สมหวัง แต่สำหรับคนที่พลาดยังมีอีกหลายมหาวิทยาลัยเปิดโอกาส ซึ่งเส้นทางแห่งความสำเร็จยังรออยู่เสมอ หากมีความมุ่งมั่นและตั้งใจ อ่อนปวีวงศ์วชิรา สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน